การปลูกบัวมีหลายวิธี แต่โดยทั่วไปแล้ว การปลูกบัวในกระถางหรืออ่าง เป็นวิธีที่ได้รับความนิยมและง่ายต่อการดูแลรักษา สิ่งสำคัญคือต้องเลือกกระถางหรืออ่างที่เหมาะสมกับขนาดของบัว และควรเป็นวัสดุที่ไม่เป็นสนิมหรือมีสารพิษ ขั้นตอนการปลูกบัวในกระถางหรืออ่าง หนึ่ง เตรียมดิน ใช้ดินเหนียวหรือดินผสมที่มีธาตุอาหารเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของบัว สอง เตรียมกระถางหรืออ่าง ควรมีขนาดพอเหมาะกับขนาดของบัวที่ต้องการปลูก และมีรูระบายน้ำ สาม ปลูกบัว นำต้นบัวที่เตรียมไว้ลงในกระถางหรืออ่าง กลบดินให้มิดเง่าและรดน้ำให้ชุ่ม สี่ วางในที่เหมาะสม ควรวางกระถางหรืออ่างบัวในที่ที่มีแสงแดดส่องถึงอย่างน้อย สี่ถึงหก ชั่วโมงต่อวัน ห้า ดูแลรักษาน้ำ ควรเปลี่ยนน้ำในกระถางหรืออ่างเป็นประจำ และรักษาความสะอาดของน้ำอยู่เสมอ เพื่อป้องกันการเกิดตะไคร่น้ำและแมลงต่าง